เราจะพูดถึงเรื่องของรัฐบาลกับการเดินหน้าอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยครับ มีไฟเขียวมาตรการคืนเงิน สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับกองถ่ายภาพยนตร์ที่ผลิตในประเทศไทย แล้วหากได้ไปฉายในต่างประเทศเดี๋ยวจ่ายเพิ่มมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย เป็นการหวังยกระดับหนังไทยแข่งขันในตลาดโลกนะฮะ คุณสิริพงศ์ อังคสกุลเกียรติครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็เปิดเผยว่าที่ประชุมครม.วันนี้มีมติเห็นชอบในหลักการมาตรการส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทย จูงใจผู้ประกอบการสร้างภาพยนตร์ให้มีศักยภาพในการแข่งขันในตลาดโลกได้นะฮะ อ้าวมาตรการนี้สิทธิประโยชน์คืออะไรบ้าง หนึ่งคือคืนเงินสนับสนุน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายในการผลิตต่อเรื่องสำหรับกองถ่ายที่มีงบตั้งแต่ สิบห้า ล้านบาทขึ้นไป สอง ก็คือให้สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมจ่ายคืนสูงสุดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หากภาพยนตร์นั้นมีเนื้อหาสร้างสรรค์ตามเกณฑ์ที่กำหนด หรือมีต้นทุนการผลิตตั้งแต่ สี่สิบถึงหกสิบ ล้านบาทขึ้นไป สาม คือกรณีที่ภาพยนตร์ได้ฉายในต่างประเทศอย่างน้อย สี่ ประเทศ หรือบนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งที่เผยแพร่ในต่างประเทศ อันนี้ยื่นรับสิทธิ์เพิ่มเติมได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งหมดคือจ่ายคืนสูงสุดใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สี่ ก็คือภาพยนตร์ที่จะขอรับสิทธิประโยชน์นั้นประกอบไปด้วยภาพยนตร์ไทย ละคร ซีรีส์ไทย และมิวสิกวิดีโอไทย ก็รัฐบาลคาดว่ามาตรการนี้นะฮะจะช่วยยกระดับมาตรฐานหนังไทย เพิ่มการจ้างงาน แล้วก็ผลักดันคอนเทนต์ไทยสู่ตลาดโลกรวมถึงมาตรการซอฟต์พาวเวอร์วัฒนธรรมไทยให้เบ่งบานไปทั่วโลก ลองฟังท่านโฆษกรัฐบาลฮะ
โครงการนี้นะครับทางรัฐบาลก็หวังว่าจะเป็นหนึ่งในโครงการที่จะส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยนำเป็นส่วนหนึ่งที่จะนำเสนอเผยแพร่วัฒนธรรมไทยเพื่อไปสู่นานาประเทศและนำมาซึ่งการท่องเที่ยวการส่งออกวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน
ขอบพระคุณมากๆนะฮะสำหรับรัฐบาลที่เห็นใจผู้ประกอบการทางด้านอุตสาหกรรมบันเทิง ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News